สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องเพียรพารวย ชาแนลนะคะ มาพบกับเพียรนะคะ ในแนวทางฮานอยสามนอยนะคะ สูตรวัดใจสามนอยนะคะ พี่น้องจ๋า ก่อนที่จะไปรับชมผลสรุปและแนวทางต่อนะคะ มาฟังคำเตือนนิดนึงนะคะ พี่น้องจ๋า คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดโปรดรับชมด้วยความบันเทิง เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ สำหรับวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ สูตรวัดใจนะคะ ให้เด่น สี่ กับ ห้า นะคะ วิ่ง แปด กับ ศูนย์ นะคะ พี่น้องจ๋า รอบแรกรอบพิเศษนะคะ พี่น้องจ๋า เก้าแปด นะคะ มาตัววิ่งนะคะ พี่น้องจ๋า เจาะไม่เข้านะคะ ส่วนรอบพิเศษนะคะ ศูนย์แปด อีกนะคะ พี่น้องจ๋า ศูนย์มาแปดมา มาตัววิ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเจาะไม่เข้านะคะ เจ็ดหนึ่งไปแตกสูตรเม็ดเดียวนะคะ พี่น้องจ๋า เจ็ดหนึ่งสูตรเม็ดเดียวนะคะ ก็ไม่แตกอีกรอบปกตินะคะ หนึ่งสามก็ไปสูตรเม็ดเดียวเช่นกันนะคะ พี่น้องจ๋า เพราะฉะนั้นเจาะไม่แตกเนาะ สองหนึ่งก็ไปสูตรเม็ดเดียวอีกนะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับรอบ วี ไอ พี นะคะ เฮือกสุดท้ายหยดสุดท้ายจริงๆนะคะ พี่น้องจ๋า มานะคะ เจ็ดห้าเนาะ เจ็ดห้าห้าเจ็ด ตัวเด่นมานะคะ นึกว่าจะไม่มานะคะ พี่น้องจ๋ารอบสุดท้ายนะคะ ก็ไปตามลุ้นกันต่อนะคะ สี่เจ็ดห้า ไปแตก สูตรเจาะสามตัวแตกนะคะ พี่น้องจ๋า ถ้าใคร ไม่ได้ไปชมก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าได้นะคะ พี่น้อง ก็ไปตามลุ้นกันต่อนะคะสำหรับแนวทางนะคะฮานอยสามนอยนะคะ สูตรวัดใจสามนอยนะคะ พี่น้องจ๋า วันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ไปตามลุ้นกันต่อนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ พี่น้องจ๋าแอดเพียนก็ได้เขียนไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พี่น้องวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนสี่ ปีหกสี่นะคะ พี่น้องแนวทางนะคะเจาะให้สองตัวบนล่างนะคะ แนวทางฮานอยสามนอยนะคะ สูตรวัดใจสามนอยนะคะ เด่นนะคะ เด่นเก้านะคะ แล้วก็เด่นสองนะคะ วิ่งเนาะ วิ่งสี่นะคะ กับ ห้านะคะ เรามาเจาะคู่เก้ากันนะคะ สูตรวัดใจคือสายเจาะนะคะ ถ้าสูตรเม็ดเดียวสายรูด สายรูดสายฟันต้องไปสูตรเม็ดเดียวนะคะ พี่น้องมีอยู่สามสูตรนะคะ มีพี่น้องถามมานะคะ มีกี่คลิปคะ มีอยู่สามคลิปนะคะ มีสูตรเม็ดเดียวนะคะ สายรูดสายฟันนะคะ แล้วก็สูตรวัดใจนะคะ สูตรวัดใจแล้วก็สูตรเจาะสามตัวนะคะ มาเจาะคู่เก้ากันนะคะ เก้าแปด เก้าเจ็ด เก้าห้า เก้าสี่ เก้าสามนะคะ เจาะให้แค่ห้าคู่นะคะ ส่วนสองนะคะก็จะมี สองเก้าเขียนไว้ก่อนเดี๋ยวลืมนะคะ สองเก้า สองแปด สองเจ็ด สองห้า สองสี่นะคะ ถ้าชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะ เดี๋ยวเน้นให้นะคะ ตัวที่มีในตารางนะคะ มีตัวไหนบ้างนะคะ ชอบตัวไหนบ้างนะคะ สองเก้านะคะ สองแปดนะคะ สองห้านะคะ สองสี่ก็ชอบเนาะ ส่วนเก้านะคะ ก็จะชอบไปที่ เก้าแปดนะคะ เก้าห้านะคะ เก้าสี่นะคะ ทุกอย่างทุกแนวทางต้องไปกลับนะคะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ โชคดีมีความสุขนะคะ รอลุ้นรอออกนะคะ วันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ สูตรวัดใจของเราจะมาหรือไม่มานะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีนะคะ เฮงๆรวยๆปังๆนะคะ จบคลิปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ